สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้มานะครับ ตัดไม้ไผ่นะโอ้ตัดฟืน <laughs> มาตัดฟืนเนาะ ตัดฟืนครับ เอฟ ซี ทุกคน ลองไม้ใหม่เนาะสิคือบอ ลองไม้ดู ว่าจะตัด ว่าจะใช้ได้ไหม ไม้ซื้อมาใหม่เนาะ ลองไม้ดู ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับ เอฟ ซี ทุกคนไม่ค่อยได้ออกไปหาคลิปที่ไหนเนาะไม่ได้ไปดักหนูมัวแต่ทำงานหาทุนทำงานหาเงิน ยอดวิวยอดไลค์ก็ไม่เท่าไหร่เอง ยอดวิวไม่ขึ้นไม่ปังเลยทำต่อไปครับ ชีวิตนี้ต้องสู้ ชีวิตต้องสู้ทำเพื่อวันวันข้างหน้าครับทำคลิป ทำเพื่อความทรงจำ <laughs> ให้ ลูกหลานได้ดู ว่าเราทำยังไง เอาไป ใช้ชีวิตประจำวัน แก้ไขปรับปรุงได้ วันนี้มืดครึ้มทั้งวันครับทุกคน มืดครึ้มทั้งวันเลย มืดครึ้มแล้วก็เย็นด้วย อากาศเย็น ตอนกลางคืนก็หนาวหนาวหน่อยเนาะ ปากเริ่มแตกอีกแล้ว อากาศเย็น ลมแรง ไม่รู้ว่าฝนตกทางไหนเนาะแต่ทางนี้ไม่เห็นฝนเลย มืดครึ้มเฉยๆเนาะแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดฟืนตัด เอาไว้ เผาถ่านครับ เนี่ยรายได้ของเราเนาะ เผื่อ เผื่อมี ตังใช้เนาะ สวัสดีครับ นี่ครับไมค์เนี่ยครับ มาลองใหม่เนาะ ลองดูเมื่อกี้ก็ไปตัดฟืนตัดไม้ ลองไมค์ตัวนี้แหละครับเนี่ย ไมค์หนีบ นี่ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ มีแสงไฟอยู่ตรงนี้ นี่ตัวหนีบ ลองไมค์ แบบนี้จะใช้ได้นานขนาดไหน ระบบชาร์จตูดชาร์จ ชาร์จอยู่ฝั่งนี้นี่ นี่ตัวเสียบ ตัว ซี นี่ก็ ตัวเสียบ ชาร์จชาร์จแล้วครับ ตัวเสียบตูดโทรศัพท์ ไม่ใช้กับโทรศัพท์ ที่เก้า สายญี่ปุ่น <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ลองใหม่ๆเนาะ สวัสดีครับ